สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน SEGA นะฮะกับตัว SPM หรือ Super Premium กับตัวของ Rengoku นั่นเอง ซึ่งนี้เป็นตัวที่ 5 ของรายนี้แล้วนะฮะนี่กับตัว Rengoku ของเราเนี่ยนี่คือจะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะโอเค อันนี้เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา อันนี้ในกล่องเขาจะมาเป็นเหมือนกับของเนซึโกะนะฮะก็คือเป็นพลาสติก คลุมมาเลยอันนี้นี่ อันนี้ก็คือจะห่อเป็น ตัวพลาสติกมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันมา อันนี้ตัวฐานนะฮะก็คือจะมาคู่กับดาบอยู่ด้านหลังแบบนี้1ซอง อันนี้ก็จะติดสกอตเทปไว้ นี่ อันนี้เหมือนจะวางมาเป็น1ชิ้น2ชิ้นแล้วก็3ชิ้นแบบนี้เลย คือวางทับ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 กันอยู่ในนี้เลยนะฮะ โอเคเรามาดูกันที่ครึ่งล่างก่อนนะฮะอันนี้ ก็จะลงสีเป็นเหมือน เงาเงาเหมือนตัวเก่าๆนะฮะแบบนี้ นี่ตัวลงไฟที่ขากางเกงตรงเนี้ย ก็จะไม่ได้ไล่สีจะเป็นสีโทนเรียบๆปกติธรรมดาแบบนี้เลย นี่ ส่วนครึ่งบนตัวเสื้อคลุมนะฮะคือจะไล่เหลืองแดง จะไล่สีขาวเหลืองแดงมาเป็นแบบนี้ไล่โทนสี เห็นอย่างชัดเจนนะฮะส่วนด้านใน ก็จะประมาณนี้ข้างในจะเป็นสีแดงอย่างเดียวไม่ได้ไล่เฉด ตัวเฉดตรงนี้ก็คือจะไล่ตามร่องมาถึงข้างในลึกประมาณอย่างนี้เลย นี่ตัวเสื้อก็จะเป็นสีออกดำๆอันนี้ก็เป็นชาท่าที่กำลัง ควักดาบออกไปแบบนี้ ฮะ ส่วนหัว นี่พี่เรนชุดนี้ตัวผมออกเป็นเหลืองนะฮะปลายแดง ถือว่าลงสีก็ถือว่ายังไม่ได้แบบ เก็บรายละเอียดได้ดีเท่าไหร่นะ ตัวผม นะแต่ตัวหน้าก็ถือว่า ก็ โอเค นี่ฮะ <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งแบบนี้ โอเค นี่มันอาจจะแสงเข้าเยอะไปหน่อยฮะ ก็จะเห็นหน้าประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวเราลองประกอบตัวฐานด้วยอันนี้ ตัวดาบมันจะให้มาเป็นปอกดาบกับตัวดาบแยกกันมาเลยนะฮะ นี่ ก็คือจะมีปอกดาบอันหนึ่งนี่ นะฮะแล้วก็มีตัวดาบ นี่ อันนี้ก็คือจะมีตัวอักษรเขียนไล่สีของดาบ เป็นเปลวเพลิงดาบอยู่อย่างนี้ตัวโกงดาบก็จะประมาณนี้ นี่นะฮะ มาเรามาประกอบดูกัน ตัวนี้ด้านข้าง ก็คือใส่ปลอกดาบไปได้เลยนะฮะทะลุข้างล่างลงไปเลย นี่ แล้วก็ดาบถือ ปกติอย่างนี้เลย นี่นะฮะ หัว นี่ โดยรวม ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะอันนี้ ชุบ นี่ ออกมาได้ โอเคเลยตัวนี้นี่ชุบ ตัวฐานมันจะมีเดือยไม่เหมือนกันนะฮะเป็นตัวมีเดือยโผล่ออกมากับเดือยกลม อันนี้จะใส่ดูแล้วง่ายกว่าตัวก่อนๆที่เห็น ชัดเลยนะฮะ นี่ โอเคมาเดี๋ยวเราหมุนให้ดูช้าๆนี่ อันนี้ก็จะประมาณนี้ นี่ชุบ ชุบ นะฮะแบบนี้เลย นี่อันนี้ความสูงนะฮะของพี่เลนของเรา มันจะอยู่ที่ ประมาณ19 20 เซนได้ นี่อันนี้ถึงตรงนี้นะฮะอยู่ที่20 เซนก็ถือว่าไซส์เดียวกับตัวอื่นๆนะฮะเป็นมาตรฐานของ SEGA อยู่แล้วตัวนี้ นี่ อันนี้น่าจะอาจจะเห็นเป็นสว่างเกินไปนะพอดีผมเพิ่งลองทดสอบไฟใหม่ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะวันนี้ แต่ถือว่าตัวจริงก็คือจะผิวเดียวกับพวกเนซึโกะพวกอะไรพวกนั้นเลยกับเดนจิโร่เซนิสึอย่างนั้นเลย อันนี้แสงมันอาจจะเข้าหน้าจนสว่างวาบขึ้นมา <laughs> โอเคนี่ก็เป็นอีกตัวที่เราเอามาให้ดูกันในวันนี้นะฮะกับพี่เรนโกคุของเราเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ